คืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไร อย่าไปจ้องมองและอย่าพูดอะไรเด็ดขาด เมื่อพ่อพูดจบก็ทำเอาผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ คือก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่ผมมาฝังเหล้าสาโทกับคุณพ่อก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเป็นประจำ ก็คือก่อนที่จะฝังไหสุราลงไปในดินนั้นคุณพ่อจะยกมือขึ้นพนมแล้วสวดพึมพำอะไรสักอย่าง จากนั้นก็จะปักธูปหนึ่งดอกเอาไว้ข้างๆจุดที่จะฝังไหสุรา แล้วจากนั้น สามสี่ คืนถัดมาพ่อก็จะมาทำการผ่าเหล้า ซึ่งเป็นการเติมน้ำสะอาดลงไปในไหหมักแป้ง และพ่อก็จะนำของเซ่นไหว้มาวางก่อนเสมอ ซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าใจโดยปริยายว่านั่นเป็นการไหว้ผีเจ้าที่เพื่อขอขมาธรรมดาทั่วไป แต่ค่ำคืนนี้มันแปลกไปมากที่คุณพ่อท่านสั่งกำชับขนาดนี้ ผมจึงได้แต่นิ่งเงียบอยู่ท่ามกลางความมืด แล้วคุณพ่อก็ได้หยิบเอาของบางอย่างออกมาจากย่าม ที่ผมเห็นนั้นมันเป็นธูปหนึ่งดอกที่มีด้ายสีดำสามเส้นมัดเอาไว้ จากนั้นพ่อก็จุดธูปและพนมมือสวดพึมพำอะไรบางอย่าง